การเดินทางด้วยตีนเปล่า 80,000 เมตร ยังไง ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง ก็กลับไปที่ตัวไอด้านบนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็งงกันว่า เฮ้ยพี่ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่คือน้ำยาที่ทำให้ฟ้าผ่าฟ้าฟาดลงมานะครับ น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ ปรึม เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาปาไม่โดนปืนตัวเองแบบนี้ มันจะชาร์จได้ยังไง <laughs> ไม่ เสียไปแล้วหนึ่งขวดตัวว่าไม่ชาร์จ เพราะว่าปาไม่โดน นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ไปกันต่อกับตอนกลางคืนอันโหดร้าย เพราะว่าเลือดเราไม่ลดเราเป็นแวมไพร์ที่หัวลืมไป ใช่ เราเดินทางที่ตอนกลางคืนที่แบบชิลสบายตูดมากๆ เฮ้ย ท้องฟ้านี่มัน ท้องฟ้านี่มัน สายฟ้าฟาดต่อเนื่อง แต่ไม่เป็นไรเราไม่สน โอ้ยเราสนแค่ นี่ค่าหัวครับ ค่าหัว สามสิบห้า สามสิบห้า ดอลเท่านั้น เพื่อการซื้อน้ำยางูได้ถึงหนึ่งขวดกันเลยทีเดียว เฮ้ย ใช่แล้วครับผมในการเดินทางนี้ เราจะเก็บโจรไว้เป็นหลัก เพราะว่าเขามีราคาค่าหัวถึง สามสิบห้า ดอลเท่ากับน้ำยางูหนึ่งขวด มันเป็นอะไรที่ตรึงมากๆ และชิลจัดๆ ปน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 เอาหมด เอาหมด <laughs> กลางคืนนี่เป็นวันของฉัน ส่วนกลางวันก็เป็นวันของน้ำยางู เออ นั่นแหละ มันก็เหมือนกัน ก็เป็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับน้อง เก็บให้หมดครับ โกยโกย หุ้ย ทอง โอ้โห โอ้ กระสุนแมกกาซีน เอาหมด อันนี้อะไรไม่ได้ก่อนไหลใส่ไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เราก็ทำการวิ่งไปต่อครับ และนี่คือการเดินทางตีนเปล่า ที่ทุกข์ทรหดสุดๆ เพราะว่าเราเป็นแวมไพร์ยังไงนะครับ และกลางวันก็มากกว่ากลางคืนซะด้วย เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเรามีน้ำยางูไหลลึกแน่นอนว่าเมื่อเลือดเราน้อยๆ เราก็ทำการสูดน้ำยาไปถึงขวด และเราก็โอ้เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย เกือบตายนะเว้ยเมื่อกี้ โอ้โห เพียงแค่โชคชะตาเท่านั้นแหละ ที่ทำให้เราตายได้ ไม่เป็นไร เพราะนี่คือกลางคืนที่มีฟ้าผ่า ทำไมเล่นแวมไพร์แม่งเจอฟ้าผ่ารัวๆเลยวะ แต่โทษทีช็อตพี่ไม่โดน <laughs> แต่ถ้าโดนหนึ่งครั้งก็คงไม่ได้มาวิ่งแบบนี้แหละครับน้อง <laughs> น่าจะเป็นปุ๋ยไปแล้ว ในการวิ่งตอนกลางวันท่ามกลางแสงแดดก็เหมือนเดิมครับ เพียงแค่เตรียมน้ำยางูขึ้นมา แล้วก็ดูเลือดมุมบนขวาของคุณให้ดี เมื่อเลือดของคุณลดแล้ว คุณก็แค่ซูดน้ำยางูลงปอดไปหนึ่งเม็ด เฮ้ย น้ำยางูแม่งเป็นขวดไม่ได้เป็นเม็ด ฟัก <laughs> เมื่อคุณซูดไปแล้ว คุณก็จะมีอาการตื่นตัว และก็วิ่งไวขึ้นในช่วงพริบตา เนี่ยลดลดเลือดเรื่อยๆเว้ย ความร้อนระดับแดดเมืองไทยแค่นี้ มันฆ่าพี่ไม่ได้หรอกน้อง อุ้ยพอถึง safe zone ก็เอาโจรไปปล่อยในราคาสามสิบห้าแบบหรูๆใช่แล้วครับผมสามสิบห้าจุกๆนะฮะเท่ากับราคาค่าขวดน้ำยางูเลยก็ว่าได้ เฮ้ยต่อตัวมีมูลค่าหนึ่งขวดแบบนี้หวานเจี๊ยบ และก็ต่อด้วยน้ำยางูแบบเหมาสต็อกเพราะว่าเราซื้อมาแบบไม่อั้นและนี่คือสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการเดินทางตอนกลางวันของเรา เพราะไม่อย่างนั้นเราก็คงเป็นปุ๋ยท่ามกลางทะเลทรายไปแล้วเก็บไปเลยจุกๆเฮ้ยแล้วตอนนี้ซื้อมากี่ขวดวะเนี่ยเชี่ยลืมนับ <laughs> โอ้โหโคตรเยอะ มารอบนี้เราลองทดสอบชาร์จปืนอีกรอบหนึ่งครับในการปาแบบแม่นๆยำสูงถ้าเป็นอย่างนั้นคงฟรีไปอีกหนึ่งขวดเราจะโยนไว้ประมาณนี้อ่าตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บเผื่อมันติดหลังคาไงช็อตมาโดนในเสานี่ทำไงแล้วก็ ปาน้ำมัน ศักดิ์สิทธิ์นี่ ลงบน ปืน ตูมเรียบร้อยน่าจะชาร์จเข้าแล้วนี่เต็ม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 มาครับน้องแบบนี้ก็น่าจะเต็มแล้ว หรือเปล่า <laughs> เออมันก็สายฟ้าเหมือนกันดีว่าถ้ามันช็อตโดนปืนก็เท่ากับว่าพลังงานมันน่าจะเต็มนะ เฮ้ยเรียบร้อยครับน้องไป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  เราก็วิ่งออกมาจาก safe zone แบบรวดเร็วมากๆและก็มาเจอกับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ด้านหน้าเราเฮ้ย นั่นมันที่ปล้นสะดมนี่หว่าแต่เราจะไม่ทำการปล้นอะไรมากมายนะครับพอเราจะเข้าไปทดสอบปืนสายฟ้าอีกแล้วนะฮะแล้วเข้าไปเอาน้ำยาในโบสถ์แล้วก็ นะฮะมาเติมเนี่ยดีป่าวะ <laughs> นั่นแหละมันเป็นทางเลือกที่โอเคนะ เฮ้ยเอาเรื่องมากเออและอย่าลืมนะครับอย่าลืมบวกเพลินจนมองเลือดตัวเองไม่ทันนะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณลงแดงปุ๊บคุณจะเป็นลมในทันที เปี้ยงเขาให้ เอาดิเราแค่มาเอาน้ำยาเฉยๆน้องใจะเย็นโหมันยิงมันก็พลาดเหมือนกันนะบางทีมันช็อตไม่โดนนะครับ นี่ทีละเม็ดดีกว่านี้น่าจะง่ายกว่าเยอะ <laughs> นี่ นี่ตายหมู่ไปดิตายหมู่ไปยิงมันๆเนี่ยชาร์จใหม่ได้เว้ยเออ โคตรตึงนี่นี่ ถ้าไม่ทันก็ตะกัวอีกหนึ่งเม็ดมันเป็นอะไรที่โอเคมากๆไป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 เข้าไปดูสิ ขอน้ำยาหลายๆขวดได้ไหมเนี่ยพี่ต้องการ ความมันในการยิงโอ้ยไม้กางเขนโอ้ยนี่ของแพงเอาไปก่อน เก็บเฮ้ยมีอยู่อันเดียวเหรอ อะไรวะเนี่ยไม่มีแล้วเหรอ <laughs> แขนโผล่มาเก็บไปก่อนนะฮะ ไม่มีแล้วจริงว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนโผล่โอ้โหนี่ก็ตบอย่างเดียวน้ำยาก็มีขวดเดียว ให้ตายเถอะ <laughs> คุ้มไหมเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับกระสุนปืนที่เสียไปแต่ยังไงชาร์จทีเดียวก็เต็มอยู่ดีนะอืมเอาอีกหนึ่งเม็ดเราขี้เกียจปล้นอะไรอีกแล้วนะฮะเพราะเป้าหมายของเราก็คือโจรเฮ้ยเฮ้ย คือแดกน้ำยางูปะโถแต่ลืมไปว่า แช่น้ำยาสายฟ้ามันอยู่สล็อตนั้นนี่หว่าเฉยเอ้ยเราก็เผลอกดลั่นไป <laughs> ต้องเข้าไปทำไมวะเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเสียไปอีกหนึ่งขวดแต่เราก็มีขวดสุดท้ายที่มันอยู่ในกระเป๋าของเราไม่เป็นไรเราเติมได้อยู่ และตอนนี้เราแค่มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ และวิ่งหน้าตั้งไปในสุดทางเท่าข้างหน้านู่นนะนะอ่าไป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  โอ้โห ไกลไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอ safe zone อีกที่หนึ่งแต่ก่อนที่เราจะเจอ safe zone เราขอ เจอโจรสักทางข้างทางได้ไหมพี่อยากโดนปล้น <laughs> ไม่ใช่พี่อยากโดนปล้นพี่อยากได้ค่าหัวโจรสามห้าเพื่อมาซื้อน้ำยางูสุดรักของพี่ โอ้ย เอาละกำลังขึ้นหลอดครึ่งหลอดครับ วิ่งไปเรื่อยๆครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้วก็ซูดใหม่มีแค่นั้นเอง ครึ่งหลอดแล้วก็ซูด ชื่นใจทำให้เรานั้นเกิดอาการคึกเหมือนดีดมา <laughs> วิ่งไวทะยานไปข้างหน้าแบบรวดเร็วโอ้โหไม่เป็นไรมีหลายขวดอยู่ได้อยู่นะขอเจอโจรสักกองได้ไหมเนี่ยเฮ้ยค่าหัวของเขามีมูลค่าถึงหนึ่งขวดของเรามันคุ้มมากๆไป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 วิ่งต่อไปเรื่อยๆครับผมและนี่คือสายเอาชีวิตรอดแบบสุดตริงมากๆแม้ว่าจะไม่มีรถไฟ quest ถ่านหินยังติดอยู่บนหัวผมเลยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วถึง safe zone อีกที่แล้วเย้ แต่ไม่มีโจรให้ปล้นเลยนะครับก็เท่ากับว่าเราเอาตังค์มาไม่คุ้มเท่าไหร่ในรอบนี้ <laughs> คุ้มค่าน้ำยาที่เสียไปไหมเนี่ย ถึงไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โหยเหลือยี่สิบกิโลเมตรหรือ สองหมื่น เมตรเท่านั้น แล้วก็จะถึงจุดสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวขอไปขายก่อนแล้วกันในตอนนี้โอ้โหเดินท่ามกลางแสงแดดแบบนี้เลยเหรออย่างนี้มีสิทธิ์ที่เราจะเป็นปุ๋ยได้นะ อ๋อไม่คุ้ม ไม่คุ้มค่าเลยตอนนี้ เอ้ยไม่เป็นไรไปต่ออืมอืมเราก็มุ่งหน้าไปสู่ตอนกลางวันแบบนี้เพราะเราไม่กลัวอะไรอีกแล้วครับผมแต่ตอนนี้ควรประหยัดน้ำยาหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะไปไม่ถึงซะก่อนนะตอนนี้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ และ และเลือดก็ลดลง และเราก็ซูดต่อ สักหลอดส้มๆน่าจะกำลังโอเคนะถ้าหลอดเขียวๆนี่ซูดไม่คุ้มแน่นอนเลยครับเพราะเลือดมันเด้งสูงมากๆ ไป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 เดี๋ยวก็ตอนกลางคืนเราก็วิ่งยาวนะครับ ขอกลางคืนแบบง่ายๆได้ไหมไม่เอาสายฟ้าพี่ขอแค่นั้นแหละ ไม่เอาสายฟ้าได้ไหม <laughs> สายฟ้าอีกแล้ว โอ้ยถ้าเราวิ่งไปคืนนี้แล้วเราโดนฟ้าผ่าลงหัวตายพอดีแล้วก็ game over สิฟ้าให้ตายเถอะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตั้งสติแล้วก็วิ่งไป วิ่งไป เราคงไม่ซวยขนาดนั้นน่ะจริงไหมน้องๆ เรามีวิธีการบูโชคนะครับเพียงแค่คนดูนั้นจิ้มมาที่หนึ่งไลค์ของคลิปวิดีโอนี้โชคของพี่ก็จะบวกหนึ่ง อี เอ ถ้าเกิดว่า โชคของพี่โคตรเยอะ ให้วิ่งไปก่อนไม่ใช่อยู่ดีแม่งโดนฟ้าลงหัวเพี้ยง <laughs> ตัวแตก อ่าคงไม่เป็นไรมั้งวิ่งไปก่อนครับ วิ่งไปก่อนกับกลางคืนสายฟ้าโหดร้ายเชี่ยเอาจริงๆนะกูซอมบี้ได้ทุกประเภทอะได้ยันแวมไพร์อะไม่เอาสายฟ้าได้ไหม <laughs> ไม่กลัวโดนฟ้าผ่าตาย อยู่ดีมันก็กดตีนนะจริงอยู่ดีมาเปี้ยงอยู่ข้างๆนี่เออโอ้ดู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 มันดูมันเปี้ยงอยู่ข้างหน้าครับไม่เป็นไรข้างหน้าโอเคอยู่ แต่ข้างๆนี่ไม่เอานะข้างหน้ามันอะไรวะน่ะ โอ้หมู่บ้านอีกแล้วเราจะวิ่งผ่านไปแบบช้าๆช้าก็เฮียแล้วแบบรวดเร็วโอเคเดี๋ยวก็โดนฟ้าผ่าตุยพอดีไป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 เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันกองโจรเชี่ยกองโจรโดนฟ้าผ่า <laughs> นี่ไงนี่ไง ฟ้าผ่าใช้ปืนสายฟ้าเว้ยเออเอาดีและนี่แหละครับที่ทำให้เรานั้นได้ตังค์แสนสิบห้าแบบแบบหวานหวานไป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  เนี่ยอะไรวะเนี่ยเก็บเลยเก็บเลยเก็บให้หมดสามห้าหวานหวานเลย <laughs> มีมูลค่าถึงหนึ่งขวดกันเลยทีเดียวครับผมโจรพวกนี้ มันเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเราขี้เกียจไปปล้นสะดมหรือไปงัดธนาคารอีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อย่าสิฟ้ามันตกใจนะเฮ้ยโอ้โหก็นึกว่าโดนฟ้าผ่าปะโถ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเอาครับแล้วก็ไปกันต่อเลยครับผมเราจะมุ่งเน้นแต่โจรเท่านั้น <laughs> หวานเจี๊ยบไปกันต่อครับไปกันต่อ และตอนกลางคืนนะครับเป็นการเดินทางที่โอเคมากๆเพราะเลือดเราจะไม่ลดแต่ถ้าตอนกลางวันแล้วแล้วก็ไหลเป็นน้ำเลยครับนอนๆเฮ้ยเฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเย่ทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ได้จะเย่โอ้โหดูว่าเรารอดจากสายฟ้าแล้วกันแต่มาเจอแดดแทนนะในตอนนี้ ไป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  สูดอย่างเดียวนะฮะหายไปครึ่งหลอดก็สูดหายไปครึ่งหลอดก็สูดดูดอย่างเดียว อุ้ยชื่นใจ แปลกๆก็เราเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีข้างหน้าเหมือนจะมีกองโจรขนาดย่อมครับ ได้อยู่นะฮะหนึ่งขวดมาแล้ว หนึ่งขวดหยอดหยอดหยอดเพื่อความคุ้มหนึ่งขวดของเรานั้นมีค่ามาก เพราะว่าเราซูดอย่างประหยัดในช่วงนี้เอ้ยช่วงนี้ติดจัด โอ้ยเดี๋ยวขอมันขาดครับน้อง <laughs> ไม่ได้เลยอืมสองก็ยังดีสองขวดครับโอเคไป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 ถึง safe zone แล้วแล้วก็ต้องมุ่งหน้าไปที่น้ำยางูแบบด่วนจีถ้าเป็นอย่างนั้นที่อยู่ไม่ได้เลยครับน้องแหมเอ็นเดี๋ยวโคตรแว้นแว้นจัด จะ <laughs> ถึง safe zone หรือยังวะเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลางๆเห็นแล้วลางๆข้างหน้าไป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  เห็นแล้วน่าจะเป็น safe zone สุดท้ายป่าวะและหลังจากนี้มันจะไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป มันจะเป็นค่ายโจรแทนนะครับเพื่อการปิดเกมนี้ แบบวิ่งมาราธอนโอ้โหกว่าจะจบเกมนะครับเอาเรื่องมากๆผมว่าเชี่ยนั่งรถไฟมาตัวน่าจะถึงนานแล้วแหละ <laughs> น่าจะอีกแค่ สิบ สิบกิโลเมตรนะครับหรือมึงเอ้าเอ้ยตกใจหมดโอ้พี่เบิ้ม พี่เบิ้มแจกไปอีกหนึ่งเม็ดเอาละครับตอนนี้เราจะเอาโจรไปขายนะครับเพื่อการซื้อน้ำยางูอีกเจ็ดขวด น่าจะถึงแหละพอดี โอ้ไม่มีอะไรขายเลยเฮ้ยแต่เราจะเอาไปทำอะไรขาย ขายหุ้ยสามห้าสามห้าสามห้าและนี่แหละครับคือทรัพย์สินของการเดินทางของเราเจอข้างทางก็ร่อยให้หมด <laughs> เพราะว่ามันคือน้ำยางูอีกเจ็ดขวดนั่นเองนะครับผมคุ้มค่ามากๆอ่าไปไหนไปไหนฝั่งนู้นปุ๊บตึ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 บ น้ำยางูจ๋าพี่มาแล้วจ้าโอ้ยพี่ขาดเธอไม่ได้เลย เอ้ย พร้อมหอมหวนนะครับกับน้ำมันงูนี่มันแวมไพร์ผู้ติดเสพน้ำมัน <laughs> อยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีเออ เรียงออกมาครับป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 ับเก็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 บ โอ้ย หวานเจี๊ยบและหลังจากนั้นนะครับเราก็ วิ่งออกไปเลยคงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวดูปืนสิขายปืนด้วยดีกว่าเออได้อยู่ และก็เติมกระสุนให้พร้อมกับการเตรียมพร้อมศึกใหญ่ ในวันข้างหน้าไม่ใช่อีกแค่หนึ่งหมื่นเนี่ยแหละศึกใหญ่อีกหนึ่งหมื่นข้างหน้าแหละ ระเบิดอันสุดท้ายอย่าปาว่าวด้วยไม่มีหาแตกเลยเออชาร์จปืนนะครับผมเปี้ยงปรุงไม่ได้ปาใส่มอนนะปาใส่ปืนตัวเองนะ <laughs> โอเคได้แล้วน่าจะเป็นการเติมกระสุนล็อตสุดท้ายของผมนะครับเพราะว่า น้ำยาระเบิดกับปนาดของเราไม่มีแล้ว หมดนะครับ น่าจะเต็มแหละเออ ยี่สิบเม็ดโอเคจัดไปและหลังจากนั้นน่ะเราจะวิ่งยาวๆไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้มีตังค์หนึ่งร้อยเก้าสิบหกขอเติมกระสุนก่อนแล้วกัน หมดครับไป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 แล้วก็วิ่งไปที่กลางวันแสกๆเลยครับผมไม่สนอะไรอีกแล้วเพราะเรามี น้ำยางูอันหอมชื่นใจ ไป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 และนี่ก็คือหนึ่งหมื่นเมตรสุดท้ายที่เราจะได้ไปบวกบอสแล้วก็จบเกมนี้ซะเพราะว่าขี้เกียจวิ่งแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเหนื่อยนะเฮ้ยเหนื่อยทั้งตอนกลางคืนเหนื่อยทั้งตอนกลางวันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะสายตาของเรานั้นน่ะต้องไปมองที่เลือดนะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นลม <laughs> อยู่ดีวิ่งไปล้มฟุบเลยเออจบเกมไหม <laughs> แตกแตกแน่นอนไปครับไปครับสูดน้ำยาต่อครับแล้วก็เปลี่ยนสยับน้ำยาครับเออเออโอ้ โห สายฟ้าอีกแล้วล่ะครับพี่ถามจริงแล้วก็เป็นคืนสายฟ้าอีกแล้วอะไรวะ ไม่คืนสายฟ้ากี่คืนแล้ววะเนี่ยแทบจะทุกคืนเลยปะเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเจอมอนอะไรที่มันปกติปกติกับเขาเลยนะครับและนี่คือก็คืนสายฟ้าที่เราต้องมาลุ้นดวงกันอีกแล้วว่าตูจะโดนสายฟ้าลงหัวตายตอนไหนโอ้ สวยพี่สวยแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับเราก็ไปเรื่อยๆ <laughs> เติมน้ำยาก็วิ่งไปเรื่อยๆเฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย หมื่นเมตรสุดท้ายจะเคลียร์เกมแล้วมาโดนฟ้าผ่าตายนี่ไม่ใช่นะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับอ่า ยังยัง <laughs> ยังไม่ตาย ไปก่อนครับ ไปก่อนครับวิ่งไปครับโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้นโว้ยวิ่งไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยโอ้ย <laughs> อย่าตายนะเฮ้ย ไม่หานะไปครับไปเรื่อยๆครับโดดไปเรื่อยครับโอ้โหโดดแบบนี้เราจะไม่เป็นเป้าอ่าสายล่อฟ้าใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยขอสว่างสักทีเถอะและนี่แหละครับคือแวมไพร์ที่ขอร้องให้ท้องฟ้านั้นสว่างเอาแดดมาเผาตูดีกว่า <laughs> ดีกว่าที่จะสายฟ้าลงหัวแบบนี้อุ้ยเชี่ยพี่เบิ้มมาปล่อยเม่มเดี๋ยวพี่เบิ้มก็โดนฟ้าผ่าตุยเองนะครับเราไม่เกี่ยว เอาละฟ้าผ่าจะผ่าต่อหน้าต่อตาไหม พี่เบิ้มนะเว้ยสายล่อฟ้าพี่เบิ้มสายล่อฟ้าเร็วๆเร็วๆเลยนั้นสายล่อฟ้าชั้นดีเลยนะพี่เบิ้ม <laughs> สายล่อฟ้าชั้นดีเลยนะ ไม่สนหรอหรือว่าเปียงเปียงนี่ชัดแหละพี่เบิ้มโดนไหมเนี่ยยังไม่โดนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบิ้มยังก็วิ่งตุยเราต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังไม่โดนฟ้าผ่าตุยสักทีนะฮะไม่ถึงเราเนี่ยยังไม่ตุยสักที <laughs> ตุยก็เชียแล้วจะตุยได้ยังไงเราต้องไปทำการเคลียร์เกม ไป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 อุ้ย ลุ้นทุกวินาทีที่ก้าวผ่าน ไปแล้วครับใกล้ละ ใกล้จะสว่างละคิดว่า เพราะกลางคืนแป๊บเดียวนะครับกลางวันไม่โคตรนาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว่างยังสว่างหรือยังสว่างแล้วมั้ง เย้ <laughs> อะไรกูงงกับตัวเองว่ากูเป็นแวมไพร์จริงปะเนี่ยโอ้โหที่ผมเป็นแวมไพร์ที่ชื่นชอบตอนกลางวันนะครับว่าขี้เกียจลุ้นดวงกับฟ้าผ่านะครับผม โอ้ยไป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 ร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพเออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษจินเกช็อปบริการจำหน่ายแบบลุ้นดวงแบบสุดตรึงบอกเลยว่าไม่มีเกลือครับน้องๆเออดูดีๆนะบางอันก็มีเกลือและไม่มีเกลือต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีเกลือนะครับผมซื้อยังไงก็ได้ของแน่นอนจัดไปเลย มีสุ่มปลาสุดเทพด้วยนะครับผมปลาเนก็จะเป็นปลาแอคซาแบบสุดตึงเฮ้ยนั่นไงนั่นไงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วและนี่ครับ 80,000 เมตรสุดท้ายเราก็ได้มาถึงแล้วเฮ้ยเกะกะไว้มา เฮ้ยมาละมาแล้วครับผมและตอนนี้ค่ายโจรที่โดนยึดนะฮะเราจะทำการไปเปิดประตูแล้วก็ต้องมาลอยบอสอีกโอเคได้อยู่ ขอซูดอีกทีหนึ่งและนี่คือการต่อสู้ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุนะครับเราก็ต้อง ระวังเลือดตัวเองไว้ด้วยนะ เผื่อเป็นลมเนี่ย วิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บเลย หยอดหยอดแล้วหยอดตรงป้อมปืนก่อนนะครับเพราะว่าไอ้นั่นมันยิงแรงจริงเออหมดแล้วมั้งเนี่ยหมดแล้วครับแล้วก็ไปหยอดข้างในต่อปิ้งปิ้งปิ้งเรียบร้อยเกลี้ยงหนอง สูด แล้วก็ยิง สูดแล้วก็ยิง ปิ้ง <laughs> อุ้ยใจเย็นใจเย็นตั้งสติไว้แล้วก็เล็งลำกล้องไปที่ ตัวครับผมปั้งปรั่งปรั่งปรั่งโอ้ย โอ้ยอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียววิ่งมาก็ยิงไปก่อนนะฮะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเอ้ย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 ข้างข้างซ้ายข้างขวานะครับมาเป็นแถวแต่ตอนนี้สู้แวมไพร์กลางแดด <laughs> แวมไพร์กลางแดดเหี้ยแปลกๆนะ อ้าวอ้าวอ้าวหาเรื่องกันดีกว่านี่หนึ่งเม็ดไปดี <laughs> หมดแล้วมั้งข้างบนน่าจะหมดแล้วนะครับเหลือข้างบนฝั่งนู้นแล้วก็ข้างในอีกนิดหน่อย เกี้ยงหนองเกี้ยงหนองเกี้ยงหนองไปดีข้างบนนู้นอีกนิด โอ้ยเล็งยากเล็งยากอยู่ ปิ้ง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 แตกมาแล้วแตกนะครับเหลือไหนวะเนี่ย น่าจะเหลือแถวๆนี้อีกนิดหน่อยนะครับ สูดน้ำยาก่อนเดี๋ยวเป็นลม <laughs> มีขาดน้ำยาไม่ได้เลยเดี๋ยวเป็นลมนะ น่าจะหมดหรือเปล่าอุ้ยได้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 เออแน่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 คิดจะรอบกัดอย่างนั้นเหรอ คิดจะรอบกัดที่อย่างนั้นเหรอ นี่จุกจุกยิงไข่จุกยิงไข่ หมดแผง หมดแล้วมั้งไปดูข้างบนก่อนฮะ เกี้ยงหนองบ่อ ไม่เหลือ <laughs> เหลือแค่เปิดอัน ปลดปล่อยสะพาน เอาละครับมันก็นับเวลาถอยหลังแล้วจังหวะนี้แหละครับ ที่ดูเดือดและเผ็ดมันมากๆน้ำยางูเราจะพอหรือไม่ไปดูเชี่ยว่ะ เอาว่ะช่วงไคลแม็กเกมแล้วครับผมเด็กน้ำยาไปดีและก็มีจอมโจรอีกหลายตัวนั้นสปอนมาแล้วก็ทำงานแจกลูกอมไมมิ้นทีละเม็ดไป ไมมิ้นไมมิ้น นี่ไมมิ้นยัดหัว <laughs> แปลกๆนะเขาเลยยิงไปที่ปากนั่นเองนะครับผมนี่นี่แจกคนละเม็ด ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> แล้วก็ต้องมาลุ้นตอนกลางคืนอีกว่าจะเจอแบบไหนนะครับถ้ากลางคืนพี่เบิ้มนี่ก็ยากเลยเฮ้ยไม่อยากจะขึ้นวันนี้ ปิ้งปิ้งปิ้งเอาดีเอาดีเดี๋ยวนี้แป้ง แป้งถ้ามันขี่ม้ามาก็งานเข้าอยู่นะเดี๋ยวนี้มันเดินมานะ <laughs> เดินมาโอเคนะฮะเฮ้ยกลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว เฮ้ย เป็นอะไรที่ยากกว่าเดิมเชี่ยกลางคืนแล้วก็ไม่หวานนะครับใส่ไปก่อนปิ้งปิ้งเอองานแล้วไงงานแล้วไงกลางคืนพี่เบิ้มแหงโอ้ยพี่เบิ้มโอ้โอ้พี่เบิ้มสายฟ้ามาแล้วอย่าบอกนะมีพี่เบิ้มมาช่วยสมทบอ่ะ สูดน้ำยาไปครับสูดน้ำยานี่เอาไปดิเอาไปหนึ่งเม็ดเอาไปหนึ่งเม็ด เอาไปอีกหนึ่งเม็ด อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอ้ใจเย็นพี่เบิ้มเจนอุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนอุ้ยพี่เบิ้มมาพี่เบิ้มมาหลายตัว <laughs> เอางานละพี่เบิ้มตัวอื่นก็มาครับพี่เบิ้มตรงนี้ก็มาเฮ้ยใจเย็นดิโอ้โหนี่มันลุมประชาทัณฑ์กันชัดๆเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ เลยที่ฟอร์ตเปดนี่นี่ยัดดากยัดดากโอ้ข้างล่างแม่งยิงคุณไปรังพึ่งเลย <laughs> ใจเย็นน้องใจเย็นทีละคนทีละคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะกว่าเดิมโอ้ย เยอะคนเยอะใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้อง อุ้ยตกมาข้างล่างข้างล่างไม่มีใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเอาไปหนึ่งเมตร เอาไปอีกหนึ่งเมตรชี้พี่บมก็มากล้ามโตมากล้ามโตมาเยอะซะด้วย นี่ให้กล้ามโตอยู่หลังมาเลยโอ้โห อย่าปาแบบนั้นสินี่ยิงทหารอีก โอ้ยเดี๋ยววิ่งตรงนี้แม่งโดนยิงแน่เลยว่ะ ปริงปังปริงปัง <laughs> ใจเย็นน้องใจเย็นโอ้ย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 ใจเย็นอืมเอาเป็นหนึ่งเมตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้ขี่อะไรวะเนี่ย <laughs> ขี่ป้อมปืนพอดี อุ้ยมันปลาอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนหยอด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 ตัวนี้อย่ามาแจมเยอะได้ไหมเนี่ยมันเสียวนะเฮ้ยมันเสียวนะเฮ้ยหยอดหยอดโอ้โหมันแจมเยอะว่ะมันแจมเยอะหยอดหยอดหยอด <laughs> กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดอุ้ยอุ้ยมันว้ามาจากไหนวะนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวตอนกลางวันตอนกลางวันพี่ก็ว้าวุ่นอยู่ตอนนี้ ตอนกลางวันก็ว้าวุ่นเออเออเออเอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดโอ้มีเพิ่มหลายตัวนะโอ้ยอะไรเฉียดหน้าไปวะเนี่ย <laughs> เฉียดหน้าไปนิดเดียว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 เอาดิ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 เออ อู้ ปาไม่แม่นนะดิบอกเราไปเรียนมาใหม่นะเข้าใจเปล่าใจเปล่าเออใจเปล่าเป็นลมไปดีเดี๋ยวเช้านะครับพี่เบิ้มกล้ามตูดแน่นก็จะหายไป ได้อยู่ โอ้ อ่า โล่งเลยนะฮะ <laughs> นั่นหลายคนก็สงสัยว่าพี่เบิ้มนี่ขายได้เท่าไหร่ครับอยากรู้ข้อมูลไหม จริงๆแล้วผมจบเกมเว้ยผมอยากจะกลับเข้าเกมมาแล้วก็พามันไปขายนะครับแต่ว่าผมลองไปหลายรอบแล้วก็ เชื่อคือเข้าเกมมาไม่ได้เว้ยแล้วจะขายตอนไหนวะเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันนับเวลาใช่ป่ะมันก็จะปึ้ง คือ เรียบร้อยอ่ะคือเราก็เด้งออกเกมไง เราคงจะได้ขายไหมเนี่ย <laughs> เราก็รอเวลาจบเกมครับผมเชี่ยตึงจัดโอ้ย โอ้ยตายหมดแล้วโอ้โหสนามรบอันคลุมเครือ เจอเก็บปืนไหมไม่เก็บแล้วนะฮะเก็บไปทำไมวะเนี่ย เออจบเกมครับ เรียบร้อย กลับมาในเอก สิบแปดวินาทีจริงๆมันเข้าเกมได้อีกรอบป่ะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้อะ <laughs> จบแล้วอยากเข้าไปขายอะไรเงี้ย